ตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มากเลย สังเกตตูดนะ อันนี้ตูดจะแหลมนะ แล้วเป็นตารางแบบนี้นะครับ อันนี้คือหอยหวานนะ โลละ1,200นะไซส์นี้ โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ ปูเป็นๆ สวัสดีครับ มาพบกับตาเอกพาลุยนะ ตอนนี้ตาเอกอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ มาเที่ยวสะพานปูชักครับ เขาบอกว่าที่นี่ของสดเยอะมากๆเลยนะ ริมชายหาดชะอำเลย ไปเดินดูของสดกันครับ ปลาหมึกตัวใหญ่มาก โอ้นี่ครับ โอ้โห เรือประมงอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย ดูเรือก่อน ไม่รู้จะเดินซอยไหนเลย ของสดเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ตลาดนี้นะ นี่พอขึ้นมาก็ขายกันตรงนี้เลย นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูของสดกันดีกว่าครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ของขายเยอะมากๆเลย เดินซอยนู้นก่อนดีกว่าเนาะ ก็จะมีที่จอดรถไม่เยอะนะ แต่ก็มีที่รับฝากรถอยู่นะครับ คันละ40นะครับ โอ้โห
หอยนางรมพร้อมเครื่องเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้เอา120ได้นะคะ
นี่ 120
มีเครื่องให้ อันนี้เอา120ได้ข้างล่าง100
อ๋อ เฮ้ย ร้านนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจเลยหอยนางรมเนี่ย120 บาทท่านผู้ชม โห นี่หอยสด โห น่าสนใจครับ ร้านนี้เดี๋ยวค่อยวนกลับมา นี่ครับ โอ้โห ปูเป็นๆเลย
ช้าไปก็ได้จะเอาแต่แยกเมียออกมาให้หนูก่อน
โอ้
เพราะว่าแยกให้พี่ปิ๊กไปก่อน
สดมากจริงๆของทะเลเยอะมากครับที่นี่
ไม่เดี๋ยวลองดูว่า
มีของแห้งด้วยนะ ปูชักสะพานยกนะครับ ไปเดินกันต่อครับ มีหอยนี่ก็น่ากิน
พี่ชิมได้นะคะ ทอดมันปลาอินทรีนะคะ
อันนี้ขายยังไงครับขวดนี้
ขวดละ50 บาทค่ะเป็นอันนี้เป็นตัวจัมโบ้เลย
ขวด50 บาท อันนี้เรียกหอยอะไรครับ
หอยเสียบดองค่ะพี่
หอยเสียบดอง
ค่ะ
กินกับข้าวต้มเนาะ
ใช่
โอ
อ้อกหวานหวานเค็มเค็ม
ออกหวานๆเค็มๆ โอเค เดี๋ยววนกลับมาซื้ออีกรอบนึงโอ้โหเพื่อนๆดูดิ มาเป็นกระชังแบบนี้เลยอะ
แก้วขอ80มีปะ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ โห นี่โล150เอง ใส่ส้มตำได้เลยเนี่ย เป็นๆเลยเนี่ย
นี่ปูหมาจ้าเป็นเลยนะคะดูก่อนได้จ้ะ
โอ้โห ไอ้ตัวไซส์ใหญ่อย่างงี้โลเท่าไหร่ครับ
ไซส์ใหญ่ๆเหรอคะก็มีตั้งแต่450 500แล้วแต่
อ๋อเป็นๆเลยใช่ไหม
ใช่จ้า
โอเคเดี๋ยว มาดูก่อนนะโอ้โหดูดิไม่แพงนะครับปูเป็นอย่างเงี้ย ดูดิเป็นอันนี้เพิ่งขึ้นมาเลยป่ะครับ
ใช่จ้า
โอ้โห นี่ครับโห สดมากๆแต่ละอย่าง หอยหวาน โห นี่ครับ กุ้งโล350ครับกุ้งเป็น ป๊าด โอ้ของสดเยอะจริงๆ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูสะพานเหล็กกันก่อนนะ สะพานนี้ยกได้นะเวลาเรือผ่านก็ยกกันนะครับ โอ้โหนี่ครับโอ้ ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย แมงดาทะเลเอาไปยำ นี่ โหปลาเยอะมากเลยใครมีแหนี่จบเลยนะมีปลาหมอคางดำหรือเปล่าเนี่ย โอ้ครับบรรยากาศนะครับ บ้านประมงนะครับตรงนี้ ปลาเยอะมากๆเลย เอกซูมให้ดูปลานะครับ นี่ครับฝูงมาเป็นฝูงเลยอ่ะคิดว่าเป็นปลาหมอคางดำนะเนี่ย นี่น่าจะเป็นปลาหมอคางดำนะ มันเยอะมากเลยอ่ะ ครับเป็นฝูงเลยอ่ะ เป็นหลายพันตัวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ หมู่บ้านชาวเลเลยนะครับตรงนี้เรือขึ้นตรงนี้แล้วเขาก็ขายกัน ข้างๆเรือเลยนะ นี่ครับใครเคยมาชะอำนะครับแต่ยังมาไม่ถึงตรงนี้นะ โอกาสหน้าเชิญเลยนะครับนี่เป็นสะพานเหล็กยกได้แบบนี้นะครับ เวลาเรือผ่านเขาก็จะยกขึ้นมาครับให้เรือผ่านไปทางนู้น นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ตาเอกมาก็บรรยากาศดีมากเลยครับไม่ร้อน เลยไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะ โทษนะครับ นี่ครับโมไซค์ก็ผ่านได้แบบนี้นะ <laughs> ฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้านประมงเหมือนกันครับ นี่ขึ้นมาข้างหลังแบบนี้เลย สดมากครับของที่นี่ ไปครับเราไปเดินต่อ เป็นตลาดเล็กๆนะไม่ใหญ่มากนะแต่บอกเลยว่าของคุณภาพมากๆเลยทุกอย่างใส่ออกหมดเลย <laughs> เนี่ยปูเยอะมากเลยตอนฤดูกาลนี้นะปูเยอะมากๆเลย ปูเป็นๆเลยเนี่ย แต่ละร้านจะมีปูเป็นๆแบบนี้เลยเกือบทุกร้านเลย
โลละ80 2 โล 150มีแค่นี้เอาหมดไหมเดี๋ยวได้
นี่หอยอะไร นั่นหรอ
2 โลครึ่ง
ตัวสวยเลย
2 โลครึ่งเท่าไหร่คิดตังค์คิดตังค์หักแล้วหักแล้วหักแล้ว
เราเดินต่อ โอ้หอยนางรม ไปดูหอยนางรมครับ อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ180โหของคุณภาพมากๆเลย ดูหอยเชลล์ก็ตัวเบ้อเร่อเลยหอยเชลล์ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ หอยแมงภู่ก็ตัวใหญ่มากโลละ50 บาทหอยแมงภู่นะครับผมว่าสดๆอยู่เลยเนี่ย ดูตัวเลย ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้โห เนี่ยปูเยอะมากเลยตอนนี้ โอ้โหดูดิ เป็นๆเลยนะครับ ทะเลอ่าวไทยเราปูเยอะมากๆเลยเนี่ย ปูลายแบบนี้ก็มีนะ ปูใหญ่มากโล200 150ก็มีนะ โอ้โห โหแกะสดๆอย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่กล่องเท่าไหร่เนี่ย
200ค่ะ
สดอย่างนี้เลยเนาะ แกะให้พร้อมก็มีนะครับ มีหมดเลย นี่ปูเนื้อปูดำนะครับ โอ้ เนี่ยวนหนึ่งรอบได้ของกินแน่นอนดูครับ ดูของสดมากๆหอยลายตัวก็ใหญ่มากๆโอ้โห สาหร่าย คนก็ซื้อเยอะเนาะ นี่ครับ โหปูเยอะจริงๆ
ปูม้าไหมคะ
โอ้โห
200ตัวเมียไข่
สุดๆเลย มีน้ำจิ้มสำเร็จไข่ด้วย เนี่ยปูทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ดงปูเลยนะโอ้
ปูทั้งนั้นแหละ ไม่ตัวใหญ่
ช่วงฤดูกาลนี้ปูเหรอครับยาย
ฮะ
ช่วงนี้ปูเยอะเหรอ
จ้าปูเยอะ
เพราะปูเยอะมากแต่ละร้านเนาะ สดๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ขึ้นมาตอนเช้าๆเลยป่ะครับ
เช้าบางลำก็2 โมง3 โมงบางลำก็6 โมง
อ๋อประมาณก็6 โมง
เออ
ถ้าอยากไซส์แบบนี้โลเท่าไหร่ครับ
เท่าไรทุกคนนี้
ยิบ
400
400เหรอ โอ้ปูลาย สวยมากเลยปูอะไรเนี่ยเขาเรียกปูอะไรครับ
มา
ปูม้าลาย
เออมาเลย
โอ้โห ปูเบลเลอร์เลยตัวใหญ่มากเลย
เอามาเอาไอ้นี่ของเขาวะ แต่แน่นที่ผ่านแล้วเนี่ย
แน่นเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่แน่นไม่ให้ไปหรอกไม่แน่นมันเค็มกินไม่ได้
มา
น้ำมันย่อมไง
เนี่ยปูทั้งนั้นเลยซ้ายขวามีแต่ปูนะครับเนี่ยโอ้โห
ปูม้ามีนะคะกันเชียงปูแกะก็มีค่ะ
เนี่ย ปูม้าทั้งนั้นเลย เนี่ยคัดกันสนุกเลยนะครับเนี่ยสนุกเลยเนี่ย
ปูม้าไหมคะ
พระเอกมาช่วงปูนะ
ซื้อแล้วนึ่งไปได้จ้า350
ทำไมช่วงนี้ปูเยอะจังเลย หรือว่ามีตลอดนะครับ
มันก็มีตลอดปีแหละค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นช่วงแน่นไม่แน่น
อืม
ซื้อแล้วนึ่งไปได้นะคะ มีที่บริการนึ่ง
อ๋อครับ
ไปพร้อมทานเลยค่านึ่งเขาจะมีโลละ20
นึ่งโลละ20 บาท
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มก็ซื้อเอาใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มก็ซื้อต่างหากค่ะเพราะน้ำจิ้มป้าเขาตำไว้
อ๋อ แต่สดจริงอย่างเงี้ยสดจริงๆ
ใช่ค่ะ
ซื้อตรงนี้นี่เห็นเลย
เรือเข้าทุกวันสดทุกวัน
เนี่ยครับคัดกันสนุกเลยเนี่ย เนี่ยเป็นทุกตัวเลยเนาะ
เป็นทุกตัวค่ะ ส่วนมากปูถ้าเป็นปูตายนี่เขาจะไม่ขายกันเขาขายปูเป็น
ที่นี่เนาะ
ใช่
อันนี้เรือขึ้นจากตรงนี้ก็ขึ้นมาขายเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นประมงพื้นบ้านที่
ประมงพื้นบ้าน
คือว่าหมู่บ้านเขาออก
หมู่บ้านประมงตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกหมู่บ้านเลยครับ
หมู่บ้านคลองเทียน
หมู่บ้าน
คลองเทียน
คลองเทียนอ๋อมีธนาคารปูคลองเทียนอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถึงว่านะอุดมสมบูรณ์อยู่นะเนี่ยชะอำเนี่ย
มันถ้ามันก็เน้นแต่ปู
เน้นแต่ปูอืมอ๋อ ชะอำนี่เน้นปูเลยเนาะมาชะอำนี่ต้องกินปูเนาะ
ไม่ต้องกินปู
อืม
เขาจะมี เขาจัดงานชิมปูชักหน้าหาด
อ่า ครับไปเมื่อวานไปมา
ใช่
อ๋อ ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ายังไงมาดูอีกรอบนึง
จ้า
พี่เขาคุยดีมากเลย
ถ้าสนใจก็แวะมาพี่
ครับผมครับผม
จ้ะ
เพราะเดินมานี่มีแต่ปูทั้งนั้นเลย
พี่ถือตังมาอย่างเดียวแหละตรงเนี้ยเขารับทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมทาน
ครับครับ
ถ้าที่ว่างตรงนู้นก็นั่งทานได้ไม่งั้นพี่ก็ไปนั่งทานหน้าทะเลได้
อ๋อ ครับ
จ้ะ
ประมงพื้นบ้านคลองเทียน
บ้านคลองเทียนค่ะ
โอเคครับอันนี้เขาทำยังไงมาได้ครับเนี่ยเขาดักไข่
ดักรอบค่ะ มันเป็นรอบจ้ะ
ใช้รอบ อ๋อใช้รอบเนาะ
รอบดักปูอย่างเดียว
รอบดักปูโดยเฉพาะเลย
ใช่
อืม โอ้โห ปูเยอะจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับพี่
จ้า
นี่ดูดิสนุกเลยอ่ะคัดกันสนุกเลยนะ เขาบอกว่ามาชะอำต้องมากินปูนะครับคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้หอยอะไร
แต่นึ่งเนื้อไม่หายหรอก
อันนี้หอยหวาน
แต่พี่ย่างอ่ะเนื้อหาย
นี่หอยหวานแท้นะครับ นี่สังเกตหอยหวานนะ อันนี้หอยหวานแท้นะ พี่อันนี้ขอจับหน่อยได้ไหม
ได้
ครับ อันนี้หอยหวานแท้เนี่ยตุ่มจะแหลมปะ อันนี้หอยอะไร
หอยหวาน
หอยหวาน อ๋อ นี่เพื่อนหอยหวานตัวใหญ่มากอะเนี่ย นี่เอาทะเลชะอำเลยเหรอเนี่ย
มาหลายที่ครับ
มาหลายที่เนาะ
ตั้ง
มันจะมีหลายไซส์อ่ะไซส์มินิก็มีนะ นี่ไซส์มินิโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่ ลายสวยครับเนี่ย เนี่ยถ้าหอยหวานมันจะเป็นตารางแบบนี้เนาะถ้าเป็นจะมีหอยตุ๊กแกด้วยปะ
อยู่แล้วพี่
หอยหมากใช่ไหม มีหอยหวานกับหอยหมากนะครับคุณผู้ชม มีตัวใหญ่นะน้องเขาคัดอยู่ รูปหล่อเลยคนขาย <laughs> คนขายรูปหล่อเลยนะแล้วขายยังไงครับโลเท่าไหร่
เออ
อันนี้
1,200พี่1,000
อันนี้โลละ 1,000
ใช่ อันเนี้ยตำหลักอะเขาขาย800นะ
เขาขาย800แล้วตัวไซส์ใหญ่แบบเนี้ย
มัน1,200ถึง 1,500ถึง1,500เลยนะพี่
1,200 นี่นะ คุณผู้ชมแต่ผมบอกนะอันนี้คือหอยหวานแท้นะครับมันจะมีหอยหวานกับหอยหมากสังเกตตูดนะอันนี้ตูดจะแหลมนะแล้วเป็นตารางแบบนี้นะครับอันนี้คือหอยหวานนะโลละ1,200นะไซส์นี้นะครับ โห ถ้าเป็นหอยหมากก็โลละ200-300 200 300ประมาณนั้นเนาะ นี่ดูรู้เลยตาเอกมาดูปุ๊บเฮ้ยนี่มันหอยคือดูจากลายก่อนนะแล้วค่อยมาดูก้นนะครับแต่น้องเขามีหลายไซส์นะนี่ไซส์นี้โลละ 1,000 บาท ใครอยากลองชิมนะครับมาหาน้องเขาได้เลยนะเขามีขายทุกวันปะ
เออทุกวันครับพี่แต่ผมไม่ค่อยได้ขายไงผมจะเอาไปส่งฟาร์มมากกว่า
อ๋อส่งฟาร์มเขาจะไปเลี้ยงอีกทีนึงหรือว่า
เอาไปส่งนอก
เอาไปส่งนอกอ๋อ นี่ครับของแท้นี่ของแท้ โลละ1,200ครับ ใส่หน่อยนะครับ โอ้โหนี่น้องเขาก็คัดนะ อันนี้น่าเอาไปเลี้ยงในตู้มากเลย <laughs> ใช่ไหม
มันตายตายอะพี่
ตายไหม
ตาย
น่าเอาไปเลี้ยงในตู้มันสวยเนาะนี่น้องเขามาช่วยคัดนะ อันนี้1,200อันนี้ 1,000แล้วตัวเล็กล่ะมีตัวเล็กอีกนะมินิอีกนะ
ใช่
มินิก็ประมาณ800
ต้องให้นาเท่าไหร่นะ
โอเคครับ
ต้องให้นาเท่าไหร่
มีคนเข้ามา โอ้โห
ใครให้นะ
ขอบคุณนะครับน้องครับ
ก่อน
นี่ปูทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ครับ พาไปดูหอยหวานแท้แท้ๆเลยครับนี่มีหอย แบบนี้ก็มี หลายหอยหอยแครงหอยแมงภู่มีหมดเลยนะครับตั้งกระดาน โอ้หลากหลายหลากหลาย
ถูกๆพี่150ปูไข่เยอะ
อันนี้น่าเอาไปทำตำส้มตำเนาะ
ใช่ก็ตำหยำอะไรเงี้ยได้
คือ
ดองน้ำปลาก็ได้เมื่อกี้ไม่ซื้อดองน้ำปลาไปสักโหล150 บาท
ดูดหวานเลยเนาะ
จ้ะ มันเป็นปูไข่เยอะด้วยปูไซส์ขนาดเนี้ยมันไข่เยอะ
ครับ โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
ปูตัวเล็กๆไข่เยอะ
หรอ ก็ ตัวเล็กๆเนี่ยนะจะมีไข่
จ้ะ
ขอจับบ้างนะครับ
มันก็มีเป็นบางตัวบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มี
นี่ครับ
เนี่ยอันนี้มี
เดินจนเหงื่อออก
อันนี้มีแน่นอนเลย
อ๋อเขาดูยังไงครับเนี่ย
100% ดูตรงนี้แดงๆ ดิ้นแดงๆใช่เนี่ย
ตรงนี้แดงๆเหรอตรงอ๋อตรงนี้แดงๆจะมีไข่อันนี้ตัวเล็กเขาก็มีไข่แล้วเหรอ
ใช่มีแน่นด้วยเนี่ยพี่เนี่ย
หรอ อ๋อ อ๋อเออเนาะ ตัวเล็กๆก็มีไข่แล้วครับ โอ้
เนี่ยตอนนี้ที่พี่จับก็มี
นี่เอาไปดองก็ได้เนาะ
ใช่
เออเนี่ยถ้ามีไข่เขาจะแบบนี้เนาะแต่ถ้าตัวเมียเขาจะป้านๆเนาะ เนาะ โอเคขอบคุณมากครับ
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับกันเชียงปู อันนี้หยุดเรียนเหรอ
เปล่าค่ะ อันนี้จบแล้ว
จบแล้วมาช่วยแม่โหรวยด้วยนะ
ใช่ ใช่ ขายของตัวเองด้วย
ของตัวเองอันไหนอะ
มีอันนี้แล้วก็หอยนางรม
อันนี้ปู หอยนางรม
ใช่ที่เหลือของแม่
อ๋อ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อมิม
ชื่อมิม เพื่อนครับร้านนี้นะครับสาวสวยนะเรียนจบแล้วด้วยนะ ชื่อน้องมิมนะครับนี่คุณแม่นะต้องผ่านคุณแม่ก่อนนะ <laughs> ชื่อร้านว่าอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านแม่ข้างบนเลยค่ะ เน่อ๋อ มันเป็นเบอร์10อะค่ะพี่ ร้านเบอร์10ร้านเบอร์10
ร้านเบอร์10อ๋อนี่ครับร้านเบอร์10จะเจอน้องมิมนะ นี่น้องมิมนะครับขายนะครับเอกก็มาอุดหนุนนะ คือถ่ายแล้วก็เนาะน้องคุยดีก็เลยย้อนกลับมาซื้อน้องหน่อยนะครับ นี่
ปลาหมึกไหมคะ
หอยนางรมก็สดๆนะครับน้องมิมขายนะ ร้านนะครับอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะ อยู่ตรงป้ายปูชักสะพานยกเลยนะครับ นี่
โอ้ยหยิบตัวให้พี่
ตาเอกก็สั่ง แมงดานะครับยำไข่แมงดา2ตัวนะ200 บาทครับ เมื่อกี้มายังไม่ร้อนเลยนะครับพอมาคุยกับน้องมิ้มร้อนเลยนะ ขยันมากเลยนะ นี่มาแล้วครับ2ตัวนะครับนี่ ตัวละ100 บาท2ตัว180 นะครับ
อันนี้ 120อันนี้กระปุกละ100ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเอกสแกนเงินก่อนนะ ต่อด้วยหอยของน้องมิ้มนะครับ
แม่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ป้าแต้วเอาปูไหล
สาวสวยชะอำนะครับอุดหนุนกันหน่อย หูดู หอยตัวใหญ่มากนะโลละ50 บาทเอง นี่สดๆเลยนะ นี่นะครับโอ้โห ถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยนะครับระหว่างรอนึ่งหอยนะครับเมื่อกี้ก็ได้ไข่แมงดานะนี่ก็รอหอยนึ่งนะครับหอยแมงภู่ตัวใหญ่มาก โลละ50 บาท ครับ ยืนอยู่ตั้งนานแล้วครับน้องมิ้มแกก็ขายได้ตลอดเหมือนกันนะ เนี่ยคนมามุงนะครับตาเอกอยู่ด้วยคนมามุงเต็มเลย นะครับ เนี่ยขายได้ตลอดนะครับ เห็นไหม น้องมิ้มนี่ไม่ได้หยุดเลยนะ ร้านน้องมิ้มนะครับ ปูเป็นๆ โหแข็งแรงมากน้องมิ้ม ทำไมน้องมิ้มไม่ทำน้ำจิ้มขายด้วยอ่ะ
น้ำจิ้มมีค่ะ
อ๋อ ครับโหหอยได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับคุณพ่อ เปิดอ๋อเปิดปูพี่ดูหน่อยครับน้องมิ้มนี่น้องมิ้มเปิดปูอันนี้ปูสดๆเอามานึ่งแบบนี้เลยใช่ไหมแล้วก็แกะ
ใช่ จะทำแกะแบบนั้นอะ
เป็นกันเชียงแบบนี้เลยเนาะ โหคุณผู้ชม ตามมาได้นะครับร้านน้องมิ้ม เบอร์ 10นะครับมาคุยกันเอง <laughs> ต่อราคาเอานะครับไม่ใช่คุยอย่างอื่นนะต่อราคาเอา
จับไข่ให้ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ
นี่ ครับน้องมิ้มขายเก่งนะครับ น้องมิ้มแกะ แกะไข่ให้ดูทุกตัวเลยเหรอ
ใช่
เยี่ยมมากเลย ก็มาคุยกับน้องมิ้มนะแล้วก็ยืนอยู่หน้าร้านน้องมิ้มเลยนะดูน้องมิ้มขายของนะเพลินดีมากเลยนะครับ คือขายดีมากๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเตก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ได้ของครบเลยนะครับมีทั้งหอยทั้งแมงดาทะเลนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง ปูนะครับแล้วได้ปูนะครับเมื่อกี้ขวางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเตขอตัวไปก่อนนะครับ